สวัสดีครับ
สวัสดีครั บ สวัสดีคุณผู้ชมทั่วประเทศนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะฮะทางโมเดิร์นไนน์ทีวีกับการแข่งขันในสัปดาห์ที่ 3 ของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาว
มาวันนี้มากันเนืองแน่นเหลือเกินนะฮะแล้ววันนี้ฮะคุณจะได้พบการแข่งขันในโจทย์เพลงดังย้อนยุคจ้า
แน่นอน เอาละ
ครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้ท่านจะได้พบกับเพลงอมตะอายุกว่า 30 ปีครับเป็นบทเพลงดังของศิลปินมากมายและอย่างยาวนานนะฮะแต่ครั้งนี้คุณจะได้ยินผ่านพวกเขาทั้งหมดนี้เหล่าคนมีฝันที่คุณตัดสินให้เขาเป็น6คนสุดท้ายจากเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว หมายเลขหนึ่งหนุ่มเหนือเมืองน่านผู้สานฝันด้วยเสียงเพลงเต้ธีระจันยาสิริกุล หมายเลขสองหนุ่มเซอร์มาดแมนแสนโรแมนติกตั้มสุทนบูสามสายหมายเลขสามนักร้องขาแดนซ์ผู้ไม่เคยทิ้งฝันกั้งวรกร ศิริสรณ์ หมายเลขสี่หนุ่มหล่อสายเลือดนักดนตรีที่มีลีลาในน้ำเสียงอาเมนโสธิพันธ์คำลือชาหมายเลขห้าหนุ่มน้อยมาดทะเลนหัวใจเต้นเป็นจังหวะซีดีกันทีปีติทันหมายเลขแปดสาวร่างเล็กเสียงดีที่ใช้หัวใจร้องเพลงมุกนันทิชาชมดี
เอาละครับเรามาทบทวนผลคะแนนสะสมกลางสัปดาห์ของผู้แข่งขันกันนะครับอันดับที่ 1 ได้ไป 28.95% CD อันดับที่ 2 21.06% นะครับนั่นคืออาเมนครับ อันดับที่ 3 ได้ไป 18.96% ครับเต้ครับ อันดับที่ 42.13% กั้งนั่นเอง และ 2 อันดับสุดท้ายนะครับมีคะแนนสะสมรวมกัน 18.90% นะครับนั่นคือตั้มและมุกครับ ซึ่งผมต้องขออนุญาตนะฮะที่จะไม่ประกาศนะครับว่าใครได้คะแนนสะสมคนละเท่าไหร่นะครับ
คะแนนสะสมกลางสัปดาห์ยังไม่เป็นที่สิ้นสุดครับเรายังเปิดรับคะแนนจากคุณคนไทยทั้งประเทศอยู่จนถึงวันพรุ่งนี้เวลา 6 โมงเย็นรักใครอยากให้ใครได้ไปต่อเป็น 5 คนสุดท้ายส่งคะแนนคุณมาได้ไม่ว่าจะเป็นทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบแล้วส่งมาที่ 4242899 หรือกดดอกจัน 4930 ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันหลังจากนั้นกดโทรออกและสามารถโหวตได้อย่างรวดเร็วผ่านแอปพลิเคชัน The Star ค้นฟ้าคว้าดาวดาวน์โหลดฟรีที่ Google Play หรือ App Store ครับผม
ครับผม
6คนสุดท้ายจาก The Star ค้นฟ้าคว้าดาว
เอาละครับตอนนี้ผลคะแนนได้ถูกรวบรวมเรียบร้อยแล้วนะฮะต้องขอเสียงปรบมือนะฮะให้กับ Score Keeper ครับ
โอ้โห แม่ดันมาผ่าข้างออกทีวีด้วย
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
หมดภาวรัตเลยหรือเปล่าเนี่ย
ครับผม แต่งตัวนานมากเลยฮะ แป๊บเดียวแป๊บเดียว
คุณผู้ชมครับ ผลคะแนนจาก100เสียงในห้องส่งเราคิดเป็น 10% และอีก 90% มาจากคุณผู้ชมที่โหวตมาทาง SMS และดอกจัน 4930 รวมไปถึงทางแอปพลิเคชัน The Star 10 นะครับ และตอนนี้ ผลคะแนนจาก100เสียงในห้องส่ง อยู่ในมือผมแล้วครับ ผมจะประกาศรายชื่อของผู้ที่ได้คะแนนจาก100เสียงในห้องส่งนะครับน้อยที่สุด ไปยังผู้ที่ได้คะแนนจาก100เสียงในห้องส่งนะครับน้อยที่สุดนะครับ มากที่สุดนะครับไปยังน้อยที่สุดครับ
เธอตั้งใจฟังกันมาก
บางครั้งฉันก็ผิดอะไรบ้าง
ฉันก็ตื่นเต้นบ้างอะไรบ้าง
เอาละครับและผู้ที่ได้มากที่สุดนะครับ ได้ไปถึง30คะแนนครับ และเขาก็คือ ขอแสดงความยินดีกับ เต้ครับ
ดูดาวร็อกของเขานะฮะถือว่าชนะใจคะแนนจาก100เสียงในห้องส่งได้ไป30คะแนนฮะ
อันดับที่2นะฮะตามมาใกล้ๆนะฮะไม่ห่างกันมากนะครับอันดับที่2ได้ไป24คะแนนครับ และเขาก็คือ ขอแสดงความยินดีกับ อาเมนครับ มาถึงอันดับที่3นะครับได้ไป19คะแนนครับ ซึ่งก็ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับ ตั้มครับ ตอนนี้นะครับเหลือ กั้งซีดี และมุกนะครับซึ่งอันดับที่4นะครับมีด้วยกัน2คนครับคือได้ไปคนละ12คะแนนและอันดับสุดท้ายนะครับได้ไป3คะแนนคือคะแนนที่น้อยที่สุดในสัปดาห์นี้จากร้อยเสียงในห้องส่งนะครับและชื่อที่ผมจะประกาศนะฮะคือรายชื่อของผู้ที่ได้อันดับที่4นะฮะคือได้ไปคนละ12คะแนนซึ่งก็ได้แก่ แก่ กั้งและมุกครับ นั่นหมายความว่าซีดีนะครับคือผู้ที่ได้คะแนนจาก100เสียงในห้องส่งน้อยที่สุดในวันนี้นะครับคือได้ไป3คะแนนนั่นเองครับ
ท่านผู้ชมครับคะแนนจาก100เสียงในห้องส่งคิดเป็น 10% ของคะแนนทั้งหมดนะฮะเราต้องนำไปรวมกับคะแนนอีก 90% จากคุณคนไทยทั้งประเทศนะฮะที่จะสามารถส่งมาได้จนถึงวันพรุ่งนี้เวลา 6 โมงเย็นสำคัญมากๆครับถ้าคุณรักใครเชียร์ใครอยากให้ใครได้ไปต่อเป็น 5 คนสุดท้ายในวันพรุ่งนี้แล้วก็ส่งคะแนนของคุณมาได้ผ่านทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบแล้วส่งมาที่ 4242899 หรือกดดอกจัน 4930 ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันหลังจากนั้นกดโทรออกและสามารถโหวตได้อย่างรวดเร็วผ่านทางแอปพลิเคชัน The Star ค้นฟ้าคว้าดาวนะฮะวันพรุ่งนี้ใครจะได้ไปต่อคุณเท่านั้นคือผู้ตัดสินครับผม
ครับผมย้ำตรงนี้นะฮะว่าคะแนนจาก100เสียงในห้องส่งนะฮะที่เราได้ทราบมาเมื่อสักครู่นี้นะฮะไม่สามารถเป็นตัววัดได้นะครับไม่ว่าใครจะได้มากหรือน้อยนะฮะว่าเขาจะมีโอกาสได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อนะครับ
ครับผม ขึ้นอยู่กับคะแนนรวมจาก100เสียงในห้องส่งและคนไทยทั้งประเทศอีก 90% เท่านั้นนะฮะต้องรีบส่งเข้ามาครับ
ใช่แล้ว ครับผมซึ่งอย่างที่บอกนะฮะว่าการแข่งขันของเราเนี่ยยิ่งมาถึงรอบลึกๆเนี่ยเข้มข้นขึ้นเข้มข้นขึ้นนะครับ
ครับผมต้องติดตามให้ดีครับผมวันนี้ผลงานของพวกเขาเป็นอย่างไรกันบ้างเราย้อนกลับไปชมกันอีกสักครั้งหนึ่งครับ
คนอื่นคงจะไม่ชอบเธอจริงเอาเชื่อฉันอย่าลงไปเชื่อใครฉันนี่แหละห่วงใยรักแท้และแน่จริง
กั้งหมายเลข 3มาในเพลงเชื่อฉัน
โปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจห้ามนี้ไปชอบใครชอบเธอไม่ชอบได้แต่ฉัน
ตั้มหมายเลข2มาในเพลงทนได้ทุกที
หนักว่าเธอก็เจอมาแล้ว แต่ก็ทนมาได้ทุกที ทุกที
ซีดีหมายเลข 5มาในเพลงคาใจ
มาหาเธอ บอกกับเขาได้ไหม ว่าให้หันไปก่อนอ่อนวอนขอให้เขาเห็นใจกันบ้าง
อาเมนหมายเลข4มาในเพลงเติมไม่เต็ม
เหตุใด เติมใจเธอไม่เคยเต็ม เติมใจเธอไม่เคยพอ ฉันรอเธอจนฉันแทบทนไม่ได้
เต้หมายเลข1มาในเพลงทิ้งรักลงแม่น้ำ
ปล่อยให้ไหล ไป ให้ลอยลงสู่ทะเลให้หายไป ให้มันอย่าคืนย้อนมา
มุกหมายเลข8มาในเพลงกลับดึก
รูปหล่อกล้ามใหญ่ใครสักคนที่จะมีใจฉัน มีแค่ใจไปไหนไปกัน จะเปลี่ยวจะอึดก็ไม่กลัว
อย่าลืมนะครับ รักใครเชียร์ใคร ส่งคะแนนของคุณมาได้ทั้งทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบ แล้วส่งมาที่ 4242899 หรือกดดอกจัน 4930 ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขัน หลังจากนั้นกดโทรออก และช่องทางล่าสุดทางแอปพลิเคชัน The Star ค้นฟ้าคว้าดาว เราเปิดรับคะแนนจากคนไทยทั้งประเทศ จนถึงวันพรุ่งนี้เวลา 6 โมงเย็น เหลือเวลาอีกไม่ถึง 20 ชั่วโมงครับ ที่คุณจะได้ร่วมกันตัดสินว่าใครจะได้ไปต่อเป็น 5 คนสุดท้าย ผมย้ำกับท่านผู้ชมอีกครั้งนะ ผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมต้องเสียใจในวันนี้กับผลในวันพรุ่งนี้กับผลที่ออกมา
ครับ
ถ้าคุณไม่ใช่คนที่ไม่โหวตออกมาซะเองนะฮะเพราะฉะนั้นรักใครชอบใคร
ครับผม
อยากให้ใครได้ไปต่อส่งคะแนนคุณมาได้ทั้งทาง SMS นะครับและหมายเลขดอกจัน 4930 คะแนนของคุณเท่านั้นที่จะชี้ชะตาพวกเขาว่าใครจะได้ไปต่อเป็น 5 คนสุดท้ายครับ
ครับใช่แล้วครับมีเวลาให้ถึง6 โมงเย็นของวันพรุ่งนี้นะครับเอาละครับและวันพรุ่งนี้นะฮะเราจะได้ทราบผลด้วยนะฮะว่า5คนที่จะได้ไปต่อเป็นใครนะฮะและพรุ่งนี้เราจะได้พบกับรุ่นพี่เดอะสตาร์คนที่6กันนภัทรอินใจเอื้อมาแน่นอน
มาแน่นอนฮะติดตามชมการถ่ายทอดสดตามเวลา 3 ทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้นะครับผม
ครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะพี่ๆทั้ง3ท่านนะครับพี่โจ้พี่มาพี่เพชรครับ
ขอบคุณวงฟิวเจอร์ครับ
ขอบคุณเซเลบของเรานะฮะพี่ติ๊กชิโร่และพี่แหวนทิติมาคร
ขอบคุณคัรับ
บ
ขอบคุณร้อยเสียงในห้องส่ง
ขอบคุณคุณผู้ชมที่อยู่ที่นี่
ขอบคุณท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทั่วทั้งประเทศเลยครับ
อ่ะย้ำอีกทีพรุ่งนี้นะฮะเรารับคะแนนจากคุณผู้ชมนะฮะจนถึงเวลา6 โมงเย็นเท่านั้นนะครับ
เส้นทางสู่ดวงดาวของพวกเขาจะสั้นหรือยาวขนาดไหน คุณเท่านั้นคือผู้ตัดสินครับ
ครับและพรุ่งนี้พบกันนะฮะสดๆที่นี่โมเดิร์นไนน์ทีวีนะฮะ 3 ทุ่มครึ่งวันนี้หมดเวลาแล้วนะฮะพวกเราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฉันมีความฝัน และฉันต้องทำให้ได้ จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่ จะเปล่งประกายงดงาม
ขอขอบคุณ ธนาคาร Thai พาณิชย์จำกัดมหาชน เจลล้างหน้าคลีนแอนด์เคลียร์บริษัทเมือง Thai ประกันชีวิตจำกัดมหาชน ผลิตภัณฑ์ Head and Shoulders แบรนด์ซุปไก่สกัด AIS 3G All New Yaris น้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย
ฉันจะไม่ท้อ
เครื่องสำอาง CA และเครื่องดื่มโค้ก
เพราะฉันคือคนร้องเพลงจะร้องไปตามที่ใจบรรเลงให้เพลงนี้กูก้องไป ดาวจะเต็มฟ้า
แต่ฟ้าก็ยังกว้างใหญ่ ก็เห็นยังมีที่ว่างมากมาย ที่พอให้ดาวดวง
และฉันจะไม่ยอมแพ้จะหนักหนาเพียงใดก็จะรับมัน จะให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝัน ก็ทำไปตามหัวใจ
เพื่อดาวดวงนั้น